เกิดอะไรขึ้นมารับราชการตอน อายุ 55 นะครับ ให้พี่อ๊อดเล่า ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ครับผมก็ชื่อเล่นก็ชื่อออสนะครับ แล้วก็ <coughs> ปกติก็จะไม่ค่อยได้ออกสื่อนะครับก็
ครับ
แต่ว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของสื่อสารมวลชน แต่โดยอดีตเนี่ย ก็เป็นลูกคนจนนั่นแหละ พ่อซ่อมนาฬิกาแม่ก็เป็นแม่บ้าน พ่อกับแม่เนี่ยก็ทำงานอยู่ในฐานทัพอเมริกาเมื่อก่อน ผมก็เกิดปี 2512นะครับ
ครับ
หลายคนก็อาจจะเกิดปีเดียวกันก็จะเป็น นายทหารนายตำรวจไปแล้ว ก็ ตั้งแต่เรียนก็เรียนอยู่ที่ โคราชนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนชุนวันมั้งอนุบาล
ครับ
ตอนนั้นก็มีกองบินหนึ่งเมื่อก่อนก็เดี๋ยวนี้เป็นกองบินหนึ่งไปแล้ว เมื่อก่อนก็เป็นฐานทัพอเมริกา
พี่ออสพื้นเพอยู่ที่ไหนนะฮะ
ที่ โคราชก็โคราชเป็นคนนครราชสีมา
โอ้โคราชเลยเนาะครับ ครับ
แล้วก็เรียนไปเรียนมาจนกระทั่งม.3 อ่ะก็ไป สอบตำรวจ โรงเรียนสุรนารายณ์ค่ายสุรนารายณ์ โรงเรียนเดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกจอหอนะ
ครับ
จอหอเป็นนักเรียนพลตำรวจ รุ่นดึกและรุ่นแบบ ใกล้เข้าโรงแล้วตอนนี้
ครับ
ก็รับราชการก็อยู่ทางหลวงประมาณ3 ปี
อืม
เงินเดือนก็ไม่เยอะหรอกเงินเดือนคนตำรวจเมื่อก่อนก็ได้หนึ่งแง่งก็ ลาออก ก็เข้ามาสู่กรุงเทพ แต่ก่อนมันไม่มีระยะทางอยู่คือ พี่ป้าน้าอาเป็นตำรวจพลร่ม อยู่ที่ค่ายนเรศวร ผมเข้ามาผมก็ ไม่รู้ทำอะไรก็ไป ทำงานอยู่แถวสีลม อยู่กับท่านสุรเกียรติธีราธิวัฒน์ ก็หลายคนนะท่าน เรียกนะ อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ มหาลัยต่างๆมหาลัยเกษตรมหาลัยศิลปากรอะไรเงี้ย ท่านสุรเกียรติเสถียรไทยท่านอะไรนะ ก่อนเขาเป็น มีร้านอาหารอยู่แถวนั้นเครือเซ็นทรัล
อืม อ๋อสมัยก่อนก็รับราชการ ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ออกมาประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มารับราชการมาสอบเข้าในวัย55
ใช่ครับ
ปีเนี่ยนะ
ใช่ใช่คือเส้นทางกว่าจะไปถึงตรงนั้นอ่ะ
อ่าโอเค เล่า story
มัน มันคือมันมี story มา
ครับ
แล้วไปสอบเรียนที่โรงเรียนโยธินบูรณะเมื่อก่อนอยู่เป็นรัฐสภาเนี่ย เมื่อก่อนก็อยู่ตรงข้ามกับม.1,400 แต่สอบมาเอาไปมาก็ไม่ชอบต้องไปอยู่กับ
อืม
อาก่อนที่หัวหินก็ลาออก คือเรียนม.4
อืม
ก็ไม่จบหรอกก็ไปลาออกก็ไปเรียนอยู่ที่หัวหิน แต่ก่อนจะไปหัวหินนะก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ ไปเสิร์ฟอาหาร แล้วก็มีอาจารย์ที่โรงเรียนหัวหินเนี่ยเขาบอกเอ้ย จบอะไรมาวะไม่ไปเรียนต่อแล้วตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วนะ
อืม
ก็ไปเรียนหัวหินจบก็จบจนจบม.6 ที่ค่ายในสวนที่โรงเรียนหัวหิน แล้ว
ครับ
อาที่เป็นตำรวจเขาก็บอก ก็ดีละเดี๋ยวจบแล้วจะไปเรียนอะไร ก็มาเอนทาน อยู่ กรุงเทพเนี่ยเลือก6คณะเมื่อก่อน มีคณะที่ผมเลือกอันดับแรกมันเลือกได้6คณะคณะสถาปัตยกรรม คณะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์จุฬาอันดับ4ประวัติศาสตร์ศิลป์ครุศาสตร์ด้าน5ก็ศิลปกรรมไม่ใช่ ศรีนครินทรวิโรฒครูได้ครูหมดคือครูติดอันดับ4ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งก็เป็น
ครับ
รั้วจามจุรีได้1ปี ปีที่2ลาออกอีก
อืม
คือ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห
มันก็คือเป็นการส่งตัวเองเรียนแล้วก็ค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร
หมายถึงว่าทำไปแล้วก็ เออ
ชอบทำงานอะไร
เออ เออ
จนกระทั่งทำบอกว่าที่ไป
เปลี่ยนเส้นทาง
ทำที่สีลมผมก็ไปเรียนก็ไปสอบนิเทศศาสตร์เหมือนกันชอบสอบนิเทศศาสตร์ของ
อืม
มหาลัยบ้านสมเด็จ
ครับ
ก็ติดแต่ก็ไม่เรียน ก็
อืม
ไปเรียนรามคำแหงเรียนรัฐศาสตร์ ได้108หน่วยกิตแต่ก็ไม่เก็บให้จบ
ครับ
จนกระทั่งกลับไปทำงานอยู่ที่โอสถสภาประจำพันธ์
อ๋อครับ
แล้วก็เห็นว่าไอ้ทางจันทร์เกษมก็รับก็เลยไปเรียนที่นั่นเรียนภาคอะไรคสบปเมื่อก่อน
ครับ
จนจบนิเทศศาสตร์
อืม
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาอยู่กทม ก็เป็นประจำพันธ์
อืม
ชื่อพี่สนชัยธรรมิกากุล
ตอนนั้นเป็นช่างภาพอยู่ด้วยไหมหรือว่าเริ่มทำงานสื่อแล้ว
ก็ใช่ทำงานสื่อด้วยเป็นนักข่าวด้วยนักข่าวฟรีแลนซ์นักข่าวของ
อ๋อ โอเค
อะไรต่างๆนานา
ก็เริ่มที่จะจับภาพจับกล้องแล้วตอนนั้น
ก็ทำใช่ ใช่เพราะว่าเรารักในอาชีพนิเทศศาสตร์ก็มีอาจารย์ ลืมชื่อไปแล้ว
ครับครับ
ก็บอกว่าถ้าได้จับไมค์จับอะไรเนี่ยเราจะสามารถคุมคนได้ทั้งหมดก็จริงของอาจารย์นะ
ครับ
ก็ เข้าสู่วงการตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ได้ A นะได้ A
ครับ
ในเรื่องของการถ่ายรูปภาพเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งมาอยู่กทมเนี่ย รับราชการครั้งแรกอยู่ที่เป็นลูกจ้างนะอยู่ที่เขตบึงกุ่ม
อืม
แล้วก็เขตคณะยาว แล้วก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกองยามพันกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี 40 คือรับราชการอยู่เขต2 ปี แล้วก็มาอยู่ตั้งนั้นพออยู่กทมนี่อยู่ยาวเลยอยู่กองยามพันกรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
นะ
ครับครับ
แล้วอยู่ในส่วนของสภากรุงเทพมหานคร
ทำงานเกี่ยวกับสื่อ
ใช่ครับก็
เป็นช่างภาพอันนี้คือแบบเป็น
อันดับแรกไม่ได้เป็นช่างภาพอันดับแรกเป็นนักประชาสัมพันธ์
อ๋อครับ
ซึ่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ซ้ำกับซ้อนกับราชการก็ไม่ได้เป็นก็ไม่มีการบรรจุต้องสอบเอา
ครับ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 
ซึ่งเราก็สอบมันก็มีติด แต่ว่ามันเรียกไม่ถึง
ครับ
นะ
สภากทมนี่ก็เหมือนทำงานกับนักการเมืองท้องถิ่นเนาะ50เขตป่ะ
ใช่ครับเป็นนักการเมืองที่ก็กรุงเทพมหานครมันก็ประกอบด้วยสองส่วนคำว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
ใช้พรบ บริหารระเบียบราชการกรุงเทพมหานครซึ่งจะประกอบด้วยสภากับผู้ว่า
ครับ
เป็นหนึ่งเป็นพรบตัวนี้ซึ่งใช้ในการทำงานของกรุงเทพมหานคร
อืม
เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษ
ครับ อืม แล้วพอทำงานไป จุดเปลี่ยนของ การกลับเข้ามา สอบราชการเป็นเทศกิจเนี่ยมันเริ่มจากอะไรฮะเพิ่นผมเห็นในภาพ อันนี้เป็น คนที่คอยให้กำลังใจใช่ไหมครับหรือเปล่าครับ
อ๋อคนนี้แหละครับที่บอกให้ผมออกมาจากไอ้ตรงนั้นอ่ะอย่าอยู่นานถ้าอยู่นานคุณจะไม่ได้เป็นไม่ได้สอบ
ก็คือ
ไม่ได้บรรจุไม่ได้อะไรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเรารับงานเรื่องของสื่อสารมวลชน
อืมครับ
เรื่องของประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เอื้อให้ในการ แต่ว่ามันสอบไม่ยากมากเพราะภาคกกทมเนี่ยจะยากกว่ากพเยอะเลย
ครับ
กพไม่ใช่ว่าไม่ยากนะยากแต่ยากคนละแบบแต่กทมนี่หินสุด
อืม
ใครผ่านภาคกกทมได้นี่
ก็ตอนนั้นก็ประมาณว่าก็เริ่มที่จะ
สบายสบาย
เขาเรียกว่ามีเป้าหมายใหม่ก็คือว่าในเรื่องของการอ่านหนังสือที่จะสอบ
ใช่ครับ
ในส่วนของเทศกิจ
ก็ถ้าคุณทำงานไปเนี่ยทำงานไปนานๆแล้วก็มันเกี่ยวกับการใช้กฎหมายในการบังคับการ ในเรื่องของ การจัดระเบียบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
ในส่วนของเทศกิจก็จะเหมือน ตำแหน่งของเจ้าพนักงานปกครองหรือพนักงานปกครองที่ใช้แบบนี้กันในการบังคับบัญชาไอ้ในครับบังคับการให้กับประชาชนผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้เข้าใจระเบียบเพราะมันจะมีระเบียบอยู่มีกฎหมายอยู่คุ้มครองฉะนั้นพอจะถ้าจะอยากจะเป็นราชการก็ต้องอ่านกฎหมายเยอะแยะกระแปะไก่เลย
อืม แสดงว่าตอนนั้นก็พี่ออสก็เขาเรียกว่าอ่านหนังสือหนักเลย
ก็เขาให้มี2 เดือนก็อ่านเต็มที่เลย2 เดือนจับเวลาจัดสรรเวลา
อืม
อ่านทั้งกฎหมายปกครองกฎหมายละเมิดอะไรพวกนี้ที่ยากๆอ่ะอ่านหมด
แล้ว บางคนเนี่ย อายุ40กว่าแล้ว40หรือว่า50เขาก็บางคนเขาก็ท้อแท้หรือว่าไม่สอบแล้วกันแต่ว่าพี่ออสเนี่ยกลับมองว่าเอ๊ะ เราลองสอบดูมันเกิดอะไรขึ้นครับความคิดตอนนั้น
มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่ามันมีเรื่องของการเสียดสีหรือการ
อืม
ในเรื่องของการทำงาน บางครั้ง เราอ่ะมีศักยภาพแต่เราไม่ค้นศักยภาพเราออกมาว่าเราสามารถทำได้ ถ้าเราทุ่มเทเต็มที่มันก็ได้แต่ถ้าเราทุ่มเทไม่เต็มที่มันก็สอบไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำงานราชการแล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามันจะไปให้ถึงสูงสุดของการเป็นอาชีพราชการก็คือสอบข้าราชการให้ได้ไม่ว่าคุณจะ
ก็คือมันเป็น passion ของเราด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเมื่อไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีกฎหมายที่ต้องเอามาใช้
อืม
ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ เข้าใจในบริบทของการทำงาน
ครับ
เรื่องของกฎหมายก็มันหนีไม่ได้เพราะมันจะต้องเอาไปใช้กับประชาชน
อืม
มันก็จะต้องอ่านให้เข้าใจถ่องแท้ เพราะในการบังคับการมันต้องใช้กฎหมายข้ออะไรต่างๆเนี่ยในพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติในกฎหมายต่างๆเนี่ยมันให้
ครับ
ให้หน้าที่ให้อำนาจในการทำงานกับราชการ
อืม
ท้องถิ่น
อืม
นะ
ก็ประมาณว่า เรา ก็ทำการบ้านหมายถึงว่าอ่านหนังสือสอบแล้วก็ศึกษา
ใช่ ถูกต้อง
เกี่ยวกับว่า ในส่วนของตำแหน่งนี้ต้องอ่านกฎหมายใช่ไหมครับมีความพร้อมเนาะใช่
ใช่มันก็ หนึ่งก็คือเรื่องของประสบการณ์มันก็เป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งของที่ต้องเอาไปใช้ในการทำงานจริง
อ่า
แต่เรื่องของวิชาการก็ต้องมาเอามาเกี่ยวกัน
อืม แล้ว
ถ้า
มาสอบได้ตอนปีไหนนะครับ ล่าสุด
55ปีที่แล้วปีที่
อ๋อครับ
ปลายปีที่แล้ว เออ
อืมเป็นไงครับเปลี่ยนจากช่างภาพมาเป็นเทศกิจ
ปีหก มัน ช่างภาพมาอยู่ในช่างภาพมาอยู่ในเลือด
ได้ อืม อ่า
แต่เทศกิจ มันเป็นงานที่ต้องทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเรามาทำงานตรงเนี้ยแต่ว่าเราใช้วิชาความรู้อะจากที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานสื่อมวลชนที่เคยทำ
อืม
ก็ทำเรื่องสื่อมวลชนของ11นิววันของบ้านพระอาทิตย์
อืม
ก็เป็นช่างภาพอาชญากรรมมา
อ๋อครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็
เคยเป็นช่างภาพอาชญากรรมมา
ถ่ายรูปถ้าอยู่ในของส่วนราชการก็ถ่ายภาพให้กับสภาอะไรพวกนี้นะ
อืมเห็นว่าในรูปที่พี่ออสส่งมาเนี่ย เห็นว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายมากมีระเบียบวินัยเรื่องนี้มาก
ใช่ครับเพราะว่า มันถ้าเราสร้าง สร้างดีกว่าซ่อมถ้าซ่อมเนี่ยมันชำรุดไปแล้วมันซ่อมลำบากมันจะดูแลลำบาก
อันนี้ไปเล่นที่ไหนฮะเห็นบอกว่าไป
อันนี้
หลายที่เลย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืมเห็นในรูปก็เป็นเหมือนแต่งเป็นชุด เครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชุดตำรวจชุดอะไรด้วยแสดงว่าก็มี connect
ก็ทำงานในหน่วย
อ๋อครับ
ก็เป็นช่างภาพในหน่วยนั่นแหละ
อ๋อก็เหมือน
เวลาไปทำงาน
เรามีพรรคพวกเราก็มีความเป็นอาสาหรือว่าไปเจอไปร่วมงานกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วประกอบกับเราชอบสองล้อจักรยานสองล้อเราชอบจักรยานยนต์ฮาร์เลย์
อ๋อครับ อ่าเห็นรูป
ทำยังไงถึง ทำไงถึงจะได้ถ่ายรูปทำไมถึงจะได้ อะไรคือหลงใหลในเรื่องของเครื่องยนต์
อืมครับ
จักรยานยนต์อะไรนี้
อืม แล้ว พี่ออสคิดว่าถ้าเราจะพูดกับเพื่อนๆน้องๆ ที่กำลังมองหาเส้นทาง หรือว่าทำงานวิชาชีพอื่นอยู่แล้วอยากจะลองสอบราชการดูอยากจะให้พี่ออส พูดเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า ยกตัวอย่างอย่างชีวิตพี่ออสเนี่ย นะสุดท้ายก็ในวัย 55 ปีก็มาสอบ แล้วก็สามารถที่จะนะฮะรับราชการ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้พี่ออสพูดถึง แรงบันดาลใจแล้วก็คำแนะนำนิดนึงเผื่อน้องๆเทศกิจที่กำลังจะสอบเทศกิจหรือว่า สอบเข้าราชการได้ฟังอยู่ครับ
ก็จะบอกน้องๆที่ ใฝ่ฝันหรือว่าอยากจะมีอาชีพที่มั่นคง ก็พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกำลังกายไว้ให้พร้อม แล้วก็ใส่ใจในเรื่องนั้นๆในเรื่องของข้อกฎหมายหรือหนังสือวิชาการต่างๆที่เขามี ให้อ่านก็พยายามอ่านให้มันคล่องอ่านให้มันเข้าใจเข้าใจนี่ไม่ใช่เข้าใจแค่ผ่านๆเข้าใจลึกซึ้งเลย
อืม ครับ ครับ
เพราะคุณจะต้องเอาไปใช้1 2 3 4
อืม
คุณต้องจัดระดับให้เป็นด้วยถ้าเกิดว่าคือถ้าไม่ตั้งใจหรือว่าเลื่อนลอยอ่ะยังไงก็สอบไม่ได้
อืม
บอกเลย
ครับ
ต้องมีความตั้งใจ
ก็คือถ้าเป็นเทศกิจเนี่ยหนึ่งคือเตรียมร่างกายด้วยถูกไหมครับ
ถูกเพราะมันมีวิ่งว่ายน้ำ
อืม
เหมือนตำรวจเลยเหมือนกัน
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นดับเพลิงดับเพลิงหนักกว่าอีก
โอ้ครับ อันนี้ก็เป็นถ้าสมมุติว่าน้องๆในมุมที่จะสอบราชการหรือว่าอะไรสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามาปรึกษาพี่ออสทางติดต่อทางช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าในเรื่องของการสอบราชการพี่ออสยินดีที่จะให้คำแนะนำไหมครับ
ก็ใน Facebook ก็ได้นะใน Facebook เนี่ย
อันนี้นะฮะ
ครับ แอดเข้ามาแล้วก็สอบถามได้
เป็น ชื่ออะไรนะครับเจมส์วัด
เจมวัด
นะฮะ
แอป <laughs> วัดแอปเหมือนกับ
อ๋อครับ
ใน iPhone อ่ะวัดแอป ประมาณ
เพราะจริงๆแล้วงานเทศกิจผมว่าก็มีมิติความรับผิดชอบการทำงานที่ ท้าทายนะหมายถึงว่าในเรื่องของการดูแลแล้วว่า ในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร จัดระเบียบแต่ก็มีโอกาสได้พบปะนะครับประชาชนเยอะใช่ไหมพี่ออส
ใช่ครับไม่ก็มีทุกสาขาอาชีพแหละจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าไม่คงไม่ค้าหรอก
ครับ ครับ
งานอื่นเนี่ยที่จะต้องไปประสานอะไรมันได้หมดทั้งทหารตำรวจอย่างผมอยู่
อืม
ในเขตดุสิตเนี่ย พื้นที่มันก็จะเป็น เขาเรียก สีแดง สีแดงก็คืออยู่ในเขตพระราชฐาน ก็จะใกล้กับสถานที่ราชการด้านความมั่นคงต่างๆนานาทั้งทหารทั้งตำรวจ
อืม
ก็มีโอกาสที่ต้องไปทำงานด้านนู้นเข้าไป
ครับ อืม
ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำงานเนี่ยทุกอย่าง
ครับ โอ้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า story นะฮะที่น่าสนใจ จากเส้นทางนะครับในเรื่องของ มาจากเขาเรียกว่าเป็นคนโคราชนะครับแล้วก็เรียนแล้วก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็มีเขาเรียกว่า จุดเปลี่ยนหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนด้วยนะฮะแล้วก็การทำงาน นะจนสุดท้ายผู้ชายคนนี้นะครับพี่ออสคุณวัฒนาจำเริญแนวก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร สอบราชการนะฮะ ในวัย 55 ปีแล้วก็เห็นว่าทำงานก็ แข็งขันมากๆนะฮะวันนี้จริงๆก็ติดภารกิจนั่นแหละแล้วก็เพิ่งเสร็จช่วงเย็นก็มีโอกาสก็ได้มาพูดคุยแล้วก็ผมก็บอกว่าเส้นทางพี่ออสเนี่ยน่าสนใจนะฮะแล้วก็เผื่อ น้องๆพี่ๆนะครับที่กำลังจะสอบรับราชการเนี่ย ได้ฟังเรื่องราวของพี่ออสก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ อีกมุมหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ออสมากนะครับที่ให้เกียรติกับทาง เขาเรียกว่าช่อง Fight thaipress นะช่วงรันวงการนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกันโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ